สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่1ถึงแถวที่6จะเป็นรางวัลที่1แถวที่1จะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แถวที่7จะเป็นแถวที่10ถึงแถวที่18จะเป็นเลขท้าย3ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนำเลขท้าย3ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง4ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่19และแถวที่20เป็นเลขท้าย2ตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น 3 ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ถูกมาแล้ว 25 งวดติดต่อกัน สำหรับการเช็คผลย้อนหลัง ผมจะข้ามบางงวดไปนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ เริ่มเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้เราจะใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 10 และบวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 6 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 8 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 16 ตุลาคม ปี 63 8บวก1เป็น 9 9บวก0เป็น 9 9บวก1เป็น 10 10บวก8เป็น 18 18บวก6เป็น 24ก็จะได้เลขเด่น 4 18บวก8เป็น 26ก็จะได้เลขเด่น 6 18บวก1เป็น 19ก็จะได้เลขเด่น 9ผลการออกเลขท้าย3ตัวบน 404 เข้าเลข 4นะครับ เข้า3ตัวบนเป็นงวดที่ 1ต่อไปเป็นงวดที่16พฤศจิกายนปี 63ก็จะใช้ผลของงวดวันที่1พฤศจิกายนปี 63 0บวก4เป็น 4 4บวก0เป็น 4 4บวก1เป็น 5 5บวก0เป็น 5 5บวก6เป็น 11ก็จะได้เลขเด่น 1 5บวก8เป็น 13ก็จะได้เลขเด่น 3 5บวก1เป็น 6ก็จะได้เลขเด่น 6ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนออก 6 6 1เข้าทั้งเลข 1และก็เลข 6เลยนะครับ เข้า3ตัวบนเป็นงวดที่ 2ต่อไปเป็นงวดที่1ธันวาคมปี 63ก็จะใช้ผลของงวดวันที่16พฤศจิกายนปี 63 7บวก1เป็น 8 8บวก2เป็น 10 10บวก2เป็น 12 12บวก6เป็น 18 18บวก6เป็น 24ก็จะได้เลขเด่น 4 18บวก8เป็น 26ก็จะได้เลขเด่น 6 18บวก1เป็น 19ก็จะได้เลขเด่น 9ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนออก 9 9 4เข้าทั้งเลข 4แล้วก็เลข 9เลยนะครับเข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับเข้าเป็นงวดที่3ต่อไปเป็นงวดที่16ธันวาคมปี 63ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่1ธันวาคมปี 63 0บวก4เป็น 4 4บวก0เป็น 4 4บวก7เป็น 11 11บวก4เป็น 15 15บวก6เป็น 21ก็จะได้เลขเด่น 1 15บวก8เป็น 23ก็จะได้เลขเด่น 3 15บวก1เป็น 16ก็จะได้เลขเด่น 6ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนออก 303เข้าเลข3นะครับเข้า3ตัวบนเป็นงวดที่4งวดที่5ก็เข้าเลข2นะครับผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับผมข้ามนะครับผมไม่บวกให้ดูนะครับ เป็นงวดที่5งวดที่6เข้าเลข9 งวดที่ 7 เข้าเลข 7 งวดที่ 8 เข้าเลข 0 เอามาเช็คผลงวดที่ 9 กันนะครับ คืองวดวันที่ 1 มีนาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 ธันวาคมปี 64 2 บวก 3 เป็น 5 5 บวก 0 เป็น 5 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 9 เป็น 17 17 บวก 6 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 17 บวก 6 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 17 บวก 1 เป็น 18 ก็จะได้เลขเด่น 8 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 5 3 8 เข้าทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ คือเข้าเลข 3 เข้าเลข 5 เข้าเลข 8 เข้าเป็นงวดที่ 9 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 มีนาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 1 มีนาคมปี 64 3 บวก 8 เป็น 11 11 บวก 0 เป็น 11 11 บวก 2 เป็น 13 13 บวก 3 เป็น 16 16 บวก 6 เป็น 22 ก็จะได้เลขเด่น 2 16 บวก 8 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 16 บวก 1 เป็น 17 ก็จะได้เลขเด่น 7 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 4 2 2 เข้าเลข 2 แล้วก็เลข 4 นะครับ เข้าทั้ง 3 ตัวเหมือนกันนะครับ เข้าไปงวดที่ 10 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 เมษายนปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 มีนาคมปี 64 9 บวก 2 เป็น 11 11 บวก 0 เป็น 11 11 บวก 2 เป็น 13 13 บวก 9 เป็น 22 22 บวก 6 เป็น 28 ก็จะได้เลขเด่น 8 22 บวก 8 เป็น 30 ก็จะได้เลขเด่น 0 22 บวก 1 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 2 7 0 เข้าเลข 0 นะครับ เข้า 3 ตัวบนเป็นงวดที่ 11 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 เมษายนปี 64 ก็จะใช้ผลงวดที่ 1 เมษายนปี 64 7 บวก 0 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 5 เป็น 17 17 บวก 6 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 17 บวก 8 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 17 บวก 1 เป็น 18 ก็จะได้เลขเด่น 8 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 7 8 7 เข้าเลข 8 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 12
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกัน และบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่นและกรดอัลฟาไลโพอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติอร่อย รับประทานง่าย พกพาสะดวก จึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
ต่อไปเป็นงวดที่ 1 พฤษภาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 เมษายนปี 64 0 บวก 7 เป็น 7 7 บวก 0 เป็น 7 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 6 เป็น 14 14 บวก 6 เป็น 20 ก็จะได้เลขเด่น 0 14 บวก 8 เป็น 22 ก็จะได้เลขเด่น 2 14 บวก 1 เป็น 15 ก็จะได้เลขเด่น 5 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 2 7 2 เข้าเลข 2 นะครับ เข้าทั้ง 2 ตัวนะครับ เข้า 3 ตัวบนเป็นงวดที่ 13 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 พฤษภาคม ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 พฤษภาคม 0 บวก 2 เป็น 2 2 บวก 0 เป็น 2 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 8 เป็น 11 11 บวก 6 เป็น 15 เป็น 17 ก็จะได้เลขเด่น 7 11 บวก 8 เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 11 บวก 1 เป็น 12 ก็จะได้เลขเด่น 2 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 5 7 9 เข้าเลข 7 แล้วก็เข้าเลข 9 นะครับ เข้า 3 ตัวบนเป็นงวดที่ 14 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 มิถุนายน ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 พฤษภาคม 8 บวก 9 เป็น 17 17 บวก 2 เป็น 19 19 บวก 6 เป็น 25 25 บวก 4 เป็น 29 29 บวก 6 เป็น 35 ก็จะได้เลขเด่น 5 29 บวก 8 เป็น 37 ก็จะได้เลขเด่น 7 29 บวก 1 เป็น 30 ก็จะได้เลขเด่น 0 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 9 7 2 เข้าเลข 7 นะครับ เข้า 3 ตัวบนเป็นงวดที่ 15 ต่อไปเป็นงวด 16 มิถุนายน ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 1 มิถุนายน 9 บวก 2 เป็น 11 11 บวก 1 เป็น 12 12 บวก 6 เป็น 18 18 บวก 5 เป็น 23 23 บวก 6 เป็น 29 ก็จะได้เลขเด่น 9 23 บวก 8 เป็น 31 ก็จะได้เลขเด่น 1 23 บวก 1 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนออก 8 6 1 เข้าเลข 1 นะครับ เข้า 3 ตัวบนเป็นงวดที่ 16 งวดที่ 17 ก็เข้าเลข 5 นะครับ ผมไม่บวกให้เพื่อนดูนะครับ ไม่ให้เพื่อนเสียเวลานะครับ งวดที่ 18 เข้าเลข 7 แล้วก็เลข 2 เข้า 2 ตัวจาก 3 ตัวนะครับ เข้าเป็นงวดที่ 18 งวดที่ 19 เข้าเลข 2 งวดที่ 20 เข้าเลข 0 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 กันยายน ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 สิงหาคม 0 บวก 4 0 บวก 4 บวก 0 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 3 เป็น 11 11 บวก 6 เป็น 17 ก็จะได้เลขเด่น 7 11 บวก 8 เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 11 บวก 1 เป็น 12 ก็จะได้เลขเด่น 2 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 4 7 5 เข้าเลข 7 นะครับ เข้า 3 ตัวบนเป็นงวดที่ 21 ต่อไปเป็นงวด 16 กันยายน ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 กันยายน 1 บวก 5 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 9 เป็น 18 18 บวก 6 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 18 บวก 8 เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 18 บวก 1 เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 9 3 5 เข้าเลข 9 นะครับ เข้า 3 ตัวบนเป็นงวดที่ 22 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 ตุลาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 16 กันยายน 7 บวก 5 เป็น 12 12 บวก 0 เป็น 12 12 บวก 3 เป็น 15 15 บวก 0 เป็น 15 15 บวก 6 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 15 บวก 8 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 13 15บวก1เป็น16ก็จะได้เลขเด่น6เลขท้าย3ตัวบนออก1 7 1เข้าเลข1นะครับ เข้า3ตัวบนเป็นงวดที่23ต่อไปเป็นงวดที่16ตุลาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่1ตุลาคม7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก3เป็น13 13บวก3เป็น16 16บวก6เป็น22ก็จะได้เลขเด่น2 16บวก1เป็น17ก็จะได้เลขเด่น7ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนออก3 7 2เข้าทั้งเลข2แล้วก็เลข7นะครับ เข้า2ตัวใน3ตัวนะครับจากงวดเป็นงวดที่24
สวัสดีครับป้องนวัดนะครับ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดูแลตัวเองมาฝากนะครับ ตอนนี้นะครับก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมออย่าโหมเกินไปนะครับ ที่สำคัญครับดูแลตัวเองนี่ด้วยวิตามินซีนะฮะนี่บูมวิตซีนะครับอยากจะบอกว่าจริงๆวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินพื้นฐานของร่างกายของคนเราเลยเพราะว่าอย่างเวลาเรารู้สึกเจ็บคอปวดหัวเริ่มจะเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราไม่ต้องมากินยาก็ได้เรากินวิตามินซีเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงผมว่ากินยาเยอะไปมันก็ไม่น่าจะดีมากเนาะป้องกันตัวเองดีกว่านะครับอย่างนี้นะฮะของเราบูมิซีนะฮะดูดซึมภายในร่างกายเนี่ยเก็บไว้ได้ตั้ง6ชั่วโมงกว่าจะดูดซึมหมดนะครับคือสามารถดูแลร่างกายเราไปได้ยาวๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญเพิ่มการดูดซึมให้เรียกว่าเต็ม 100% เลยนะฮะพูดแล้วก็ <coughs> เจ็บคอหน่อยๆกินเลยดีกว่านะฮะ จริงๆอ่ะเคี้ยวได้นะฮะ ทำไมรู้สึกเหมือนแบบ กินวิตามินซีตอนเด็กๆเลยนะฮะ หรือถ้าใครไม่ถนัดเคี้ยวก็กินกับน้ำได้เนาะ นะครับอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับยิ่งช่วงนี้โควิดก็อันตรายนะครับทำมาตัวเองดูแลตัวเองให้แข็งแรงไว้ดีกว่านี่เลย บูบิซีครับ
ต่อไปเป็นงวดที่1พฤศจิกายน ก็จะใช้ผลของงวดที่16ตุลาคม8บวก2เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก8เป็น26 26บวก6เป็น20เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2 26บวก8เป็น34ก็จะได้เลขเด่น4 26บวก1เป็น27เป็น27ก็จะได้เลขเด่น7เลขท้าย3ตัวบนออก0 3 7เข้าเลข7นะครับเข้า3ตัวบนเป็นงวด25 ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับ คืองวดที่ 16 พฤศจิกายนปี 64 ที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 พฤศจิกายน 4 บวก 7 เป็น 11 11 บวก 2 เป็น 13 13 บวก 3 เป็น 16 16 บวก 5 เป็น 21 21 บวก 6 เป็น 27 ก็จะได้เลขเด่น 7 21 บวก 8 เป็น 29 ก็จะได้เลขเด่น 9 21 บวก 1 เป็น 22 ก็จะได้เลขเด่น 2 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนของงวดที่ผ่านมาออก 7 6 1 เข้าเลข 7 นะครับ เข้า 3 ตัวบนเป็นงวดที่ 26 ติดต่อกันนะครับ เอามาดูนะครับ ว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น 3 ตัวบน งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมปี 64 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 พฤศจิกายน 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 7 เป็น 17 17 บวก 6 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 17 บวก 8 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 17 บวก 1 เป็น 18 ก็จะได้เลขเด่น 8 ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น 3 ตัวบน งวดประจำที่ 1 ธันวาคมปี 64 ที่จะถึงนี้ ได้แก่ เลข 3 เลข 5 แล้วก็เลข 8 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่น 3 ตัวบนทั้ง 3 เลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก 10 ล่าง เลขเด่น 2 ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก 10 บน ปักหลักร้อยบน ปัก 2 ตัวบน แล้วก็ 3 ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก 10 ล่าง 2 ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก 10 บน หลักร้อยบน 2 ตัวบน แล้วก็เลขดับ 3 ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ
จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ